อยากมีรายได้เสริม อยากมีเงินเข้ากระเป๋าอีกช่องทาง แค่แอดไลน์มาคุยกันมีทีมงานดูแลทุกขั้นตอนเริ่มต้นง่ายไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ทำได้ทันทีแอดไลน์กันมาเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็ถึงคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วนะคะ วันนี้อาจจะดูแปลกๆตาไปหน่อยนะ เพราะว่าอาจารย์อยู่ที่วัดคลองขวางอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็มาถ่ายคลิปข้างหน้าไปไหว้พระอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งถือโอกาสเปิดเช็คดวงชะตาครึ่งปีหลังให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎเลยนะคะ อาจารย์จะใช้ไพ่แค่สามใบ แล้วก็อันนี้อธิษฐานให้แล้วนะคะ อธิษฐานขอครูบาอาจารย์ให้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเลือกไพ่แป๊บนึง เดี๋ยวดูซิว่าชาวลัคนาราศีกรกฎ จะปังเหมือนเมษไหม เมษนี่ปังมากเลยนะ นะ ไม่น้อยหน้า อ่า อันนี้ เก้าหน้าด้วยเก้าเศียรนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของนายช่างภาวิศวกรรมนะคะ หรือภาวิษณุกรรม อ่า อันนี้เศียรปู่มุจลินอีกแล้วได้เหมือนชาวลัคนาราศีเมษเลย โอ้เมษกับกรกฎคล้ายๆกันเลยนะคะ นะ จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ อาจารย์อาจจะถือไพ่ลำบากนิดนึงนะ แต่ก็ ไม่เหนือความความสามารถอ่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในครึ่งปีหลังอันนี้ คุณมีเกณฑ์ที่ บางคนอาจจะได้บ้าน นะ ได้บ้านได้รถใหม่นะคะ หรือว่าได้อสังหาริมทรัพย์อะไรที่ ตัวเองเดินเรื่องไว้ อาจจะซื้อทั้งเงินสดหรือว่าอาจจะมีบุคคลช่วยเหลือนะคะ อาจจะมีบุคคลช่วยเหลือ อาจจะแฟนอาจจะเป็นผู้ใหญ่อะไรก็ได้ช่วยเหลือนะคะ หรือว่าไปกู้ธนาคารแล้วก็ ธนาคารอนุมัติอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วมีโอกาสที่จะได้ซ่อมแซมบ้านตรงนั้นรั่วตรงนี้พังอะไรก็ว่าไปนะคะ มีโอกาสได้ซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะคะ ให้กับครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะ ก็จะได้ขยายครอบครัวอีกนะคะ หรืออาจจะได้สมาชิกใหม่ ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ ได้ลูกใหม่ อะไรทำนองนี้นะคะ อ่าแล้วก็มีโอกาสได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ อ่าไกลจาก ที่ตัวเองตั้งใจไว้ นะคะอ่าแล้วก็มีความโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภฟลุกๆด้วยนะคะเนี่ยนะคะ เอ่ออาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนให้ทรัพย์สมบัติเงินทอง ด้วยความเสน่หาก็ได้ อาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นคู่รักให้เราก็ได้ หรืออาจจะเป็นพ่อก็ได้เป็นแม่ก็ได้นะคะ คนบุคคลในครอบครัวนะคะนะอ่าหรือว่า เอาแบบสมมุติง่ายๆบางทีชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะได้บ้านก็ได้นะคะได้แบบว่าคู่รักมาซื้อให้อะไรทำนองเนี้ยก็คือให้ด้วยความเสน่หาก็คือได้สร้างครอบครัวใหม่อันนี้สมมุตินะคะแต่ถ้าเป็นจริงก็ดีใจด้วยนะคะนะมีเกณฑ์ได้สมบัติได้แก้วแหวนเงินทองได้โชคลาภแบบฟลุกๆนะคะเนี่ยเนี่ยได้สมบัติเยอะเลยนะคะจะมีความโชคดีเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกรกฎในครึ่งปีหลังนี้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลได้พักผ่อนอาจจะเป็นต่างจังหวัดนะหรืออาจจะไปเที่ยวพักตรงไหนก็ได้หรือว่าอาจจะไปต่างประเทศอยู่ดีๆไม่คิดไม่ฝันหรอกแต่มีคน พาไปเที่ยวเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะว่ามีการเดินทางไกลเดินทางแล้วมีโชคมีลาภเดินทางแล้วมีความสุขนะคะในครึ่งปีหลังนี้อาจารย์ก็ ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะ มีความโชคดีนานานับประกันเกิดขึ้นเพราะว่าไพ่ทั้งสามใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่ดีมากเลยเป็นไพ่เกี่ยวกับ การเงินก็จะดีนะคะการเงินก็ฟูฟ้าเพราะว่ามีคนให้มีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือนะคะไม่ได้มีไพ่อะไรที่แบบว่าออกมาเสียเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานอะไรก็ดีนะคะเรื่องงานก็ดีได้ขยับขยายได้อะไรนะคะแต่ว่าเอ่อขอเตือนไว้นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องงานนะคือถ้ากรกฎบางคนอยากจะเปลี่ยนงานนะอย่าพึ่งนะคะ ทำงานที่มีอยู่ให้ดีขึ้นแล้วก็ทำโปรเจกต์ใหม่ได้โปรเจกต์ที่แบบว่า เราค้างค้างไว้เราหยุดมันไว้อะไรประมาณนี้เอาหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นแล้วรีบลุยแหลกเลยนะคะเพราะว่าไพ่นี้ดีมากเลยก็คือจะมีมีมีคนช่วยนะคะมีคนสนับสนุนนะคะนะมีคนในครอบครัวหรือว่ามีคนใกล้ชิดใกล้ตัวสนับสนุนงานเก่าๆหรืองานใหม่ที่เข้ามารีบคว้าหมดเลยเพราะว่าจะทำเงินให้คุณมากเพราะคุณได้เศียรปู่ ดวงคุณจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะนะแล้วก็เรื่องสมบัตินะเรื่องสมบัตินะอ่าทีนี้มีอยู่เรื่องนึงเรื่องสุขภาพขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎระวังเกี่ยวกับเรื่องเรื่องฟันนะเรื่องกระดูกเรื่องฟันเรื่องเอ่อ เอ็นข้อต่ออะไรพวกนี้นะคะอาจจะมีปัญหานิดนึงแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าไม่ไม่ได้น่ากลัวมากนะคะสิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือว่า ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎสวดมนต์ทำบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆนะคะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะดูดูจากในไพ่แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบ เอ่อปวดฟันน่ารำคาญอะไรประมาณนี้ก็คือมันจะแบบ จุกจิกใจเราว่าเออเราทำงานแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นนู่นเดี๋ยวเราก็แบบเดินเคล็ดขัดยอกอีกแล้วเดี๋ยวเราก็เดินขาแพงอีกอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราทำมาหากินไม่สะดวกสบายฉะนั้นทำบุญอะไรแก้เคล็ดอะไรคือทำได้นะคะตามความเชื่อของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะแต่ว่าจะไม่เป็นมากแล้วก็ส่งบุญอันนั้นให้กับเทวดาประจำตัวด้วยนะคะหนักก็เป็นเบานะคะเหมือนที่อาจารย์ห่างหายไปนี่แหละอาจารย์ก็บวชเหมือนกันนะคะก็บวชแล้วก็ถือศีลเอา บุญนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกันนะคะ ทุกวันนี้ก็เริ่มดีขึ้นก็กลับมาหาทุกคนได้แล้วนะคะ ยังไงก็อาจารย์ขอจบคลิปครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีกรกฎไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องอาจารย์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ